ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้อง ต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูต นี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง นั่นมัน คือหมั่นไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงก่อนพระเจ้าอยู่หัว แล้วลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราเราพอเพียง เราไม่ เราไม่ไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย ก็พอพอเพียงนะ ฉะนั้นก็ เลิกเลิกพูดถึงเรื่องพอเพียง แค่นี้ก็พอแต่ก็ ถ้าท่านพูดพอเพียงก็ดียินดีแต่คนเขาก็จะจะหมั่นไส้ ทูต ว่า อะไรจะพอเพียงพอเพียง ความจริง พอเพียงเรารู้เลย สมควรที่จะพอเพียง ไม่ใช่ ฟุ่มเฟือย ฉะนั้นก็ เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว
องค์กรคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐานสากล โรงเรียนวังชิ้นวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าศูนย์แปด หมู่ แปด ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ บนพื้นที่ เจ็ดสิบห้า ไร่ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบแปด คน และจำนวนนักเรียน แปดร้อยห้าสิบ คน บริหารงานโดย นายสวัสดิ์จิตประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา นายสอนรักพลาเมธากูล และนายยุทธนาสาจวง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยาสนับสนุนการบริหารงานของโรงเรียน โดยผู้ช่วยรองผู้อำนวยการ ห้า กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวอัษฎาพรธีรกุล กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายพนมหลวงสุ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นาย khemmarat wallungka กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาววัลลภามณีจร และกลุ่มบริหารงานบุคคล ว่าที่ร้อยตรีสงกรานต์ตาชื่น ความเป็นมาและสภาพปัญหา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้พสกนิกรชาวไทย ได้เข้าถึงทางสายกลางของชีวิต และเพื่อคงไว้ซึ่งทฤษฎีของการพัฒนาที่ยั่งยืน ทฤษฎีนี้เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต ซึ่งอยู่ระหว่างสังคมระดับท้องถิ่น ตลอดจนถึงระดับสากล จุดเด่นของแนวปรัชญานี้คือ แนวทางที่สมดุล และก้าวสู่ความเป็นสากลได้โดยปราศจากการต่อต้านจากกระแสโลกาภิวัตน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ จึงได้มีแนวนโยบายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้สถานศึกษาใช้ประกอบการวางแผนการดำเนินงานขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ โรงเรียนวังชิ้นวิทยา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน ที่ต้องการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม บรรลุคุณธรรมเป้าหมาย ความรับผิดชอบ ความพอเพียง จิตอาสา ผ่านกระบวนการบริหาร ดับเบิลยู ซี วาย เอส Model สู่ความสำเร็จ โดยการมีส่วนร่วมตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนองค์กร นำกระบวนการ เอส ซี เอ็ม Model กระบวนการบริหารจัดการระดับชั้นเรียน สู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่ยั่งยืน ในกิจกรรมชั่วโมงเรียนที่ศูนย์ มาเป็นกรอบแนวทางในการพัฒนานักเรียน โดยการปลูกฝังจิตสำนึก โดยใช้คุณธรรมเป็นฐานในกิจกรรม พี แอล ซี ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สร้างคุณธรรมเป้าหมาย ความรับผิดชอบ ความพอเพียง จิตอาสา ให้บรรลุผลตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นำไปสู่ทักษะชีวิต เกียรติภูมิชาววัง เพื่อให้นักเรียนดี เก่ง มีความสุข สู่แนวคิดในการสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรม แพส Model บูรณาการสู่ความยั่งยืนบนพื้นฐานความพอเพียง ในการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรม แพส Model แพส Model เป็นรูปแบบการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักมีจิตสำนึกถึงแนวทางในการใช้ทรัพยากร โดยไม่ให้เกิดปัญหาต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน รวมไปถึงการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลาย ส่งผลให้บรรลุผลตามเอกลักษณ์ การเป็นสถานศึกษาพอเพียง และเกิดการพัฒนาที่รอบด้านสู่ความยั่งยืน PAS Model บูรณาการสู่ความยั่งยืนบนพื้นฐานความพอเพียง มีหลักการทำงานดังนี้ ปัจจัยนำเข้าที่ หนึ่ง P Public Mind ปลูกฝังจิตสำนึกสร้างความตระหนัก ปลูกจิตสำนึก มีเจตคติที่ดีในการดำเนินชีวิตบนความพอเพียง ปัจจัยนำเข้าที่ สอง A Active Learning ส่งเสริมการศึกษารอบด้าน ขับเคลื่อนโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Five Step by วังชิ้นวิทยา School เรียนรู้ลงมือทำ มีความรู้ มีประสบการณ์ บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยนำเข้าที่ สาม S Society Participation ผสานความสัมพันธ์ร่วมมือ ภาคีเครือข่ายที่หลากหลาย ขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืนตามกระบวนการ เอส ซี เอ็ม Model ผลลัพธ์ที่คาดหวังนำสู่ทักษะชีวิต S Skill for Life พัฒนาอย่างยั่งยืน เกียรติภูมิชาววังนักเรียน เก่ง ดี มีความสุข ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการนำนวัตกรรม PAS Model มาใช้ในการดำเนินงาน PAS Model ได้รับนโยบายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ให้ดำเนินการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เพื่อบรรลุเป้าหมาย โดยผ่านกระบวนการบริหารองค์กร ดับเบิลยู ซี วาย เอส Model ที่มีประสิทธิภาพ นำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ของโรงเรียนลงสู่การปฏิบัติ กิจกรรมตามแผนงานและโครงการ เพื่อให้บรรลุตามเป้าประสงค์และตัวชี้วัดความสำเร็จ อีกทั้งการนำกระบวนการบริหารจัดการระดับชั้นเรียน เอส ซี เอ็ม Model สู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่ยั่งยืน มุ่งหวังเพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ทั้งในด้านการเรียนรู้ ด้านพฤติกรรมตามระเบียบของโรงเรียน การจัดกระบวนการเรียนการสอน Active Learning โดยใช้กระบวนการ Five Step by วังชิ้นวิทยา School เพื่อให้เกิดทักษะชีวิต ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ให้ความสำคัญในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ มีความเข้าใจ และมีทักษะเกี่ยวกับวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมไปถึงโรงเรียน มีคณะกรรมการภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง ในการให้ความร่วมมือการดำเนินงาน เพื่อให้โรงเรียนวังชิ้นวิทยา สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนได้ แนวทางการดำเนินงานด้านต่างๆ ของสถานศึกษาพอเพียง การบริหารงานทั่วไป ได้ดำเนินการวิเคราะห์และวางแผนปฏิบัติงาน กลุ่มบริหารทั่วไป ตามนโยบายของทางราชการ เพื่อติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานในกลุ่มงานบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน ดำเนินกิจกรรมต่างๆตามโครงการ การบริหารงานบุคคล มีหน้าที่ประชุม วางแผน วิเคราะห์งาน พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน ประสานงานกับผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดกิจกรรมการอบรมพัฒนา กิจกรรมการถอดบทเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สำหรับสถานศึกษาต้นแบบ ที่มุ่งสร้างผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดขั้นสูงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ต่อยอดการจัดการพื้นที่การเกษตรในรูปแบบใหม่ ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง การบริหารงานงบประมาณ วิเคราะห์และวางแผนปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานงบประมาณ ตามนโยบายของทางราชการ ส่งเสริมสนับสนุน และพิจารณาการดำเนินงานของกลุ่มบริหารงานงบประมาณ ให้สอดคล้องกับกฎหมาย และดำเนินการตามโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยใช้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมสนับสนุนตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โครงการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การบริหารงานวิชาการ ดำเนินการจัดทำหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการระบุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ มีสื่อประกอบการเรียนรู้ มีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ รวมไปถึงการวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ เพื่อให้เกิดความสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ผู้เรียนมีความเป็นพลเมืองดี เข้าถึงสถาบันหลักของชาติ และศาสตร์การพัฒนาทั้งสามศาสตร์ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ตลอดปีการศึกษา ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แปลงเกษตรจำนวน หก แหล่งเรียนรู้ หก ฐานการเรียนรู้ รวมจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ เรื่องการเรียนรู้ ที่สามารถสื่อความได้ถูกต้องและชัดเจน มีการประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม วิธีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของโรงเรียน เกิดจากผู้บริหารที่ให้ความสำคัญในการดำเนินงาน มีการนำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ลงสู่การปฏิบัติ สร้างคุณธรรมเป้าหมาย รับผิดชอบ พอเพียง มีจิตอาสา บรรลุผลตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการเข้าสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกรายวิชา และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยา มีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น ปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง สามารถเป็นแกนนำในการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกผักสวนครัว การทำปุ๋ยหมัก การทำถ่านอัดจากเตาไร้ควัน เป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนวังชิ้นวิทยา มีการขับเคลื่อนองค์กรการมีส่วนร่วม โดยใช้ภาคีโมเดล ในการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน ในการพัฒนาการศึกษา อาศัยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกชุมชนที่เข้มแข็ง มีการจัดทำแบบบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อเป็นเครือข่ายของสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ในทุกๆปีการศึกษา ความสำเร็จและผลงานที่ได้รับ การดำเนินงานในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ในทุกๆปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนเป็นองค์กรที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ องค์กรคุณธรรม องค์กรรักสิ่งแวดล้อม ทำให้โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบที่มุ่งสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดขั้นสูง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนวังชิ้นวิทยายังผ่านการประเมินและตรวจสอบมาตรฐาน โรงเรียนดีมีที่ยืนระดับคุณภาพ สาม ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบก Special ระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านคุณธรรมจริยธรรม และด้านภาวะความเป็นผู้นำของนักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐระดับ สอง ดาว ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในประเด็นการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในกิจกรรมนำเสนอผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หกสิบเจ็ด นายสวัสดิ์จิตประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง และเป็นตัวแทนเพื่อเข้าร่วมประกวดในระดับชาติ เพื่อรับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด นายยุทธนาสาจวง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับเหรียญทอง และเป็นตัวแทนเพื่อเข้าร่วมประกวดในระดับชาติ เพื่อรับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการนำเสนอผลงานประเภทนโยบายทางการศึกษา ประเด็นการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ในกิจกรรมการนำเสนอผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นายสอนรักผลาเมธากูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผลงานประเภทนโยบายทางการศึกษา ประเด็นการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในกิจกรรมการนำเสนอผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุพรรณิกาอนุวงศ์ เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านจัดการเรียนการสอนระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับดีมาก ประเภทการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นางสุรีรัตน์สำลี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในผลงานประเภทนโยบายทางการศึกษา การขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และว่าที่ร้อยตรีสงกรานต์ตาชื่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผลงานประเภทนโยบายทางการศึกษา ในประเด็นการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน ในกิจกรรมการนำเสนอผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด